เหรอ อ๋อนี่นี่พี่ลง ยูทูบ อยู่เหรอ
ใช่
จะไปลงใช่ไหม
ใช่
อ๋อถ้าอย่างนั้นผมก็สนใจแล้วพี่ครับ บางทีผมก็นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนใจ
อยากเมาอะไรเมาโลด
อืมได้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 เลยพี่อ๋อผมชอบผมชอบผมอยาก
ขายที่
อยากให้โปรโมทเยอะๆอยากให้โปรโมทเยอะๆตอนนี้
อ่ะขายของเร็วขายของช่วงเวลาขายของ
ร้อยเจ็ดนะจ๊ะถ้ากระทะร้อนนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในไม่กรอบไม่นุ่มไม่ต้องไปกันนะจ๊ะนะจ๊ะจะบอกให้ ลองมาทานดูได้นะจ๊ะขาหมูเราขายวันละสามจานนะจ๊ะวันละสามจานเท่านั้นนะจ๊ะสามจานจริงๆเรากลัวรวยนะจ๊ะเราไม่ขายกันเยอะตอนนี้เราเหลือแค่จานเดียวนะจ๊ะรีบเลยจ้ะ รีบเลยจ้ะพี่มาทานดูได้นะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในหอยทอดกระทะร้อนนะจ๊ะ ไม่กรอบไม่นุ่มไม่ต้องไปนะจ๊ะเราการันตีเราใส่เปลือกไข่ให้ทุกกระทะจ้ะมาลองทานดูจ้ะเราใส่เปลือกไข่ลูกกระทะนะจ๊ะ ไม่กรอบไม่ต้องเอาไปกันเลยนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะแป้งของเราโดยเฉพาะนะจ๊ะมาทานดูได้นะจ๊ะ ห้าร้อยครับครับขอบคุณครับเองๆรวยๆครับผม
น้องลาตอนนี้ไอ้ที่โกงความรู้สึกฮักที่เขามาแทนที่สั่งลาตอนนางคนดีตัวไอ้บ่มีตัวจองจองให้แน่จอง
ถ้าเหมานะครับถ้าเหมาจะมีการโชว์แบบนี้นะพี่ ในแบบใน ป้ายเลยนะครับมีไฟเล่นไฟตลอดนะครับ
กับเขาก็ถือซะว่าต้องขอเบาๆให้ก็พอ ที่เจอเลยจ้า
สั่งกันได้เลยจ้าหอยทอดกระทะร้อนนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในไม่กรอบไม่นุ่มไม่ต้องเอาไปกันนะจ๊ะ ไม่กรอบไม่นุ่มไม่ต้องเอาไปกันนะจ๊ะ เชิญนั่งก่อนเลยจ้ะด้านในโต๊ะว่างนะจ๊ะเชิญนั่งก่อนเลยนะจ๊ะ ด้านในโต๊ะว่างนะจ๊ะเชิญนั่งก่อนเลยนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในไม่กรอบไม่นุ่มไม่ต้องเอาไปกันนะจ๊ะ
จองสาลาจองให้แน่จองให้อายแน่เด้อนาง